ภาษาจีน in trend
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ大家好
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภาษาจีนอินเทรนด์โอ้โห
ภาษาจีน in trend ลืมเช็ดปาก
โอ้โห มันแผลบเลยไปไหนมาครับเนี่ย
ครับ แหมกินปลาจาง
ผมรอถ่ายรายการนานมากเลย
กินปลาจาง
กินบ้าจาง ไม่มีแบ่งเลยโอ้โหกินไปกี่เขาจะกินไปกี่ลูกเนี่ย
อิ่มจนแบบโอ้โหหิวน้ำวะเนี่ย
ห้า เอาไปไว้ส่วนไหนเนี่ยคัง
ก็ตรงนี้ไง
โอ้โห ไม่มีเรียกเลยไม่น่าละเมื่อเช้า ตามบ้านนะ ตอนขับรถผ่านนะโอ้โหแต่ละบ้านเปิดบ้านต้อนรับเทศกาลการไหว้บะจ่างอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ถามว่าปกติมีที่มีกินไหมมีแต่วันนี้พิเศษหน่อย
อารว่าพิเศษ
ก็คือมีจัดไปฮะจัดเต็มเลย
จัดเต็มไป
ครับผมครับ
งั้นวันนี้ อยากเรียนรู้เรื่องของบะจ่าง
บะจ่าง
บะจ่างบะจ่างกันหน่อย
บะจ่างบะจ่าง
ดีไหม
นึกถึงตอนนี้อยากอ้วกว่ะ
อันนี้เดี๋ยวดูจะเสกบะจ่างมาให้เดี๋ยวจะเสกบะจ่างมาให้ปั๊บอาคังก็จะเล่าเรื่องเลยนะ
กินเยอะเกินไป
อ่ะหนึ่งสองสามปั๊บนี่บะจ่างบะจ่าง
กินเยอะเกิน
เก็บก่อนเก็บก่อนโอเค
วันนี้อยากจะเล่าเรื่อง
ครับ
วันไหว้บะจ่างที่ไปที่มายังไง
ที่มาที่ไปไม่ใช่ที่ไปที่มา
ประมาณนั้นครับ
โอเค โอเคอ่ะ
อยากรู้
วันไหว้พระจ่างอยากรู้ว่าว่า
จริงๆในประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยมันยาวนานมาก
ยังไง
ซึ่ง ในประวัติศาสตร์มีอยู่คนหนึ่งชื่อชี่หยวนนะครับ
ชื่อหยวนคือชื่อ
อยู่สมัยจ้านกัวนะครับผม
คือผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ครับเป็นนักแต่งกลอน
แต่งกลอน
แต่งกลอนครับผมแล้วก็ตอนนั้นเขาก็คือเขาเป็น
ครับ
มีบทบาทสำคัญนะฮะ ทีนี้เขาผิดหวังกับ กษัตริย์ของเขาเขาก็เลยกระโดดลงในน้ำ
กระโดดน้ำลงไปเลย
ซึ่งน้ำแม่น้ำนั้นเรียกว่ามี่โหลครับ
มีเหรอ
แม่น้ำมี่โหลครับ
มีเหรอ
แล้วก็
มีเหรอ
มีจริงครับ
มีเหรอ
มี่โหลมีจริงครับ
อ๋อ มีเหรอ
แม่น้ำมี่โหลมีจริงครับผม
กระโดดไปปั๊บตูม
แล้วก็ชาวบ้านก็ พอทราบข่าวก็พยายามออกเรือไปตามหาแต่ว่าสุดท้าย
ตามหา แล้วเป็นไงครับ
ก็จาก แม่น้ำมี่โหลคุ้นไปหาถึง
แม่น้ำเจ้าพระยา
สระไอ้ต้งถิงหูอะสระต้งถิงแบบ คุ้นไปทั่วเลยแต่ยังไงก็ไม่เจอ
เจอไหม อ๋อนี่ไง
ศพครับผม
ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เจอก็ให้มาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาที่เมืองไทยดีมันก็อาจจะชนกันก็ได้
เอาเหรอ อาจเป็นไม่ได้ใช่ไหม
ลอยมา
โอ้โห
ไม่ใช่
ประมาณนั้นครับก็คือว่า
ครับ
ออกเรือกันทั่วเลยชาวบ้านคนที่มีเรือก็ส่วนใหญ่ออกมาค้นหาศพของชี่เหยวนนะครับ
อ้าวแล้วพอเสร็จปั๊บไม่เจอแล้วทำยังไงกันนะครับ
ไม่เจอครับก็กลัวปลาจะกินศพของท่านชี่เหยวนไปครับ
อ๋อ
ก็เลยเอาข้าวเหนียวที่ในบ้านน่ะ โยนลงในน้ำ
แล้วปลามันกินไหม
ก็ปลากินไงเพื่อ
แต่ทำไม ไม่โยนขนมปังอ่ะบ้านเราได้โยนขนมปังกันใหญ่เลยนะ
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้ทำขนมปัง
อ๋อยังไม่มี
<laughs> ประมาณนั้น
อ๋อ
ถ้าเกิดทำขนมปัง
อาจจะมีเทศกาลอื่น
ใช่อาจจะเป็นเทศกาลไหว้ขนมปังก็ได้
เอออะ
เป็นไม่ได้ครับผมก็คือตอนนั้น
จริงจริงจริง อ๋อ
โยน เพื่อให้ปลากินแล้วก็เพื่อไม่ให้ปลาไปทำลายศพของท่านชีหยวนครับผม
ข้าวเหนียว อ๋อเสร็จปั๊บปลาก็กิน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 
ใช่ครับผมแล้วต่อมาก็คือมีเทศกาลไหว้บะจ่างกัน
อ๋อก็เลยว่านับเป็นวันนี้ให้เป็นวันไหว้บาจ่าง
ใช่ครับผม
อ๋อจนวันปัจจุบันนี้ก็คือยังหาท่านไม่เจอ
หาไม่เจอครับผม
ปลาก็ยังกินข้าวเหนียวอยู่
กิน ใช่ครับแล้วก็คุณก็กินด้วย
อ๋อ อ๋อแล้วเอาแล
แหมนอกจากปลากินแล้วก็ทุกวันนี้คุณก็กิน
้วเรือล่ะเรือ
ข้าวเหนียว เอาเรือเรื่องอ๋อก็คือ
เรือมีการแข่งขันไหมถ้าเกิดว่าเออเอาเรือออกไปแล้วหรืออาจจะมีเอามาเก็บ
ใช่ครับผมไม่ อืม ใช่ครับตอนนั้นก็ชาวบ้านก็ใจร้อนเนี่ยก็พยายาม
มาเป็นการแข่งขัน อ่า แจวกันเนี่ยเลยอย่างเงี้ยป่ะ
ตามหาศพของท่านชีหยวนแล้ว
อ๋อ อ่ะ
จนข้างหลังก็จะเป็นกลายเป็นประเพณี
แข่งเรือ
แข่งเรือกันครับผมก็เรียกแข่งเรือมังกร
บ้านเราก็มีนะ คนไทยก็มีนะครับการแข่งเรือก็จ้วงกันเนี่ยเลยแล้วก็คนพากก็จะพากเอาแล้วอะไรเหมือนพากมวยใช่
ครับ อืม แต่ เหนื่อยนะ โอ้เหนื่อยนะ
ใช้กำลัง
ใช่ครับ
แล้วก็ความสามัคคี
ครับผม
อ๋อก็เลยจะมีทั้งไหว้พระขนไหว้พระจ่างไม่ใช่ไหว้พระจันทร์ไปพระจันทร์แล้ว
<laughs> ป้าจางป้าจางครับผม
ไหว้พระจ่างแล้วก็
ครับ แข่งเรือ
แข่งเรือก็คือจะทำกันในเทศกาลไหว้พระจ่างพร้อมๆกันเลย
มังกร ไหว้ป้าจางครับผม พร้อมกันนะ
คืออารมณ์ว่าไหว้ปั๊บแล้วก็แข่งเรือเลย
ใช่ครับผม
อย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นฮะ
อ๋อทางจีนเนี่ยวันนี้ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยเป็นวันไหว้บะจ่างที่จีนก็ไหว้เลยไหม
สำคัญนะ ไหว้ครับผม
วันตรงกัน
ตรงกันครับซึ่งวันนี้ก็คือเป็นก็เรียกปฏิทินของจีนก็คือตรงกับวันที่5ของเดือน5ครับผม
อ๋อ อ่ะ 55
55ครับผม
อารมณ์ดี
ใช่ครับ
โอเคงั้นบ๊ะจ่างเนี่ยมันมีคำจีนว่าอะไร
ป้าจ่างก็คือจงจื่อ
อ่า จงจือ
แต่ก่อนที่จะพูดถึงป้าจ่างผมอยากจะบอกว่าเทศกาลป้าจ่างมีชื่อเรียกแบบ ยาวเลย20 กว่าชื่อครับ
อ๋อไอ้บ๊ะจ่างก็คือไอตัวขนม
ตัวขนมก็เรียกจงจื่อ
อ่า แล้วถ้าเกิดเป็นเทศกาล
เทศกาลก็จะมี
บ๊ะจ่าง
ตอนหวูเจ๋จงจื่อเจ๋ชงหวูเจ๋ตอนหยางเจ๋诗人节屈原日
โอ้ยโอ้ย
เยอะครับ
เยอะเยอะเยอะเนี่ยนะเอาหลักๆดีกว่าหลักๆอ่าครับ
ประมาณ 20กว่าชื่อฮะ หลักๆก็คือที่ใช้กันทั่วไปก็คือตอนหวูเจ๋ครับ
โตอะไรนะครับ
ตวน
ตวนหวูเจ๋
หวูเจ๋ก็คือวันไหว้ประจางครับผม
อ๋ออะไรอีกอย่างหนึ่งมันก็อาจจะมีไส้
อือหือ
หลากหลายไส้
อะไรไส้
ไส้บะจ่าง
เอาเหรอ นึกว่า
โอ้โห
อ๋อไส้บะจาง
ครับผม
เมื่อกี้ของกินหลายอย่าง
ไส้อะไรบ้าง
ที่ไทย
ที่ไทยมันก็จะมีไส้หมู
ได้กินไหมได้กินไหม ไส้ทุเรียนอ่ะโอ้โห
มีด้วยเหรอ
เมื่อกี้กินไปแล้ว
หรือว่ากินบะจ่างกับทุเรียนรวมกันแล้วเลยรวมเป็นไส้ทุเรียน
อืม
มันมีไส้หมูไส้แปะก๊วย
ไส้ ไส้หมูไส้แบกก๊วยใช่ไหมแต่ของจีนมีแบบ
อ่าใช่ มีไส้อะไรครับที่แปลกๆเออมีไหม
ของจีนจะแบบแปลกๆเหรอเอาทั่วไปก่อนไหม
อ่าทั่วไปทั่วไป
ทั่วไปก็จะมีแบบทางเหนือก็จะมีไส้แบบพุทรา
พุทรา
พุทราก็เรียกสาวจื่อ
จ่าวจื่อ
แล้วก็มีไส้ถั่ว
ถั่ว
ถั่วก็คือเต้าชา
โต้ชาน
แล้วก็มีพวกเนื้อก็เรียกเซียนเย่า
อืม เชียนโย่
หรือว่า ไข่แดง
อ๋อไข่แดง
ต้านหวาง
ครับผม
แล้วก็มีแบบ
อ่า
กุนเชียงอะไรเงี้ย
กุนเชียงใช่
ประมาณนั้น
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เรือค่ะแข่งเรือมังกรขออีกคำหนึ่ง
ไส้หลงโจว
ไส้หลงโจว
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเบรกหน้า
เจอกันแบกหน้าจะมีคำศัพท์ที่แบบเกี่ยวกับประจางประจางหน่อยอะไร
เราจะมาดูคำศัพท์ ถูกต้องโอเคเจอกันเบรกหน้าครับ
เจอกันครับ ภาษาจีน in trend
อ่าครับ
กลับมาแล้วครับผม
สุดยอดเลยครับเกี่ยวกับตำนานบ๊ะจ่าง
ครับประจ่าง
พูดถึงไปพูดว่าว่าไปแล้วดีกว่าค่ะว่าไปแล้วว่าประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีตำนานเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นบ๊ะจ่าง
ครับ อือหือ
ขนมไหว้พระจันทร์
โอ้โหเยอะ
ใช่ไหมแล้วก็หมั่นโถ
ยัง เยอะเลยอ่ะ
มันก็จะมีประวัติความเป็นมาแต่ทำไมประเทศไทยไม่มีเลยนะหรืออาจจะมีแต่เราไม่รู้
ใช่ครับผม อาจจะมีก็ได้
แต่รู้อยู่อย่างเดียวคือ
คือ
กล้วยตานีมีผีจริงๆครับไม่ใช่และอย่างถ้าขนมจีน
อ๋อเหรอ
มีประวัติไหมขนมจีนอ่ะก็ของคนจีนอ่ะ
ก็คงมาจากหนุ่มจีนนะมั้ง
เกี่ยวปะ อ๋อเหรอโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับนะมา
โอเค วันนี้จะสอนคำแรกคือคนที่ให้กำเนิดวันใบประจ่างก็คือท่าน 屈原
ท่านชื่อหยวน
屈原ครับผม
ปัจจุบันนี้ท่านยัง
ยัง
หาท่านไม่เจอ
หาไม่เจอครับ
โอเค
屈原
อันนี้คือชื่อ
ชื่อของท่านครับ 屈原 ซึ่งเป็น นักกลอน
ครับ
นักแต่งกลอน
อ่า ต่อไปเลยครับคำว่าเทศกาล
เทศกาล
บ๊ะจ่าง
ตวนหวู่เจ๋
ต้นวูเจ
ครับ ตวนหวู่เจ๋ เทศกาลป้าจ่างครับไหว้ป้าจ่างครับ
ครับต่อไปก็เป็นตัวบะจ่างละ
ป้าจ่างโอ้โห
บะจ่าง
粽子
จงจือ
ครับ
บะจ่าง
ใช่ครับ
จงจือบะจ่าง
ใช่ครับ 粽子 ถ้าเรียกว่า粽子节ก็คือเทศกาลป้าจ่างไหว้ป้าจ่างเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคต่อไปก็เป็นอันนี้ก่อนเทศกาลแข่งเรือมังกร
ถูกต้องครับก็ซึ่งอยู่ในวันเดียวกัน
อ่า ถูกต้องครับ
ครับผมหลงเจ้า
หลงเจ้าหลงแปลว่ามังกร
ใช่ครับผม
อ่า
ก็ไส้หลงเจ้าคือแข่งเรือมังกรครับ ไส้คือปีศาจก็คือการแข่งขัน
อืม
หลงคือ มังกร เจ้าคือเรือ
มังกรหลง
ลงมังกร <laughs> ไส้ หลง โจ อ๋อมันมากโอ้โหต้องมีกล้ามทั้งนั้นนะไม่งั้นสู้ไม่ไหว
ถูกต้อง
ไส้หลงเจา
โอเคครับต่อไปเป็นในเรื่องของไส้มั่งดีกว่าไม่ว่าจะเป็นไส้เผือก ไส้หมู
ครับ
ไส้กุนเชียง ไส้อะไรอีกดีไส้
ไส้พุทรา
ไส้พุทรา
อย่างที่ก็คือแป้งแบบ
เอาไส้ทั่วไป
ทั่วไป
ไส้ทั่วไปโอเคเริ่มเลยครับ
สาวจ้งคือไส้ก็คือป้าจ่างไส้พุทรา สาวจงก็คือส่วนมากคือกินที่ภาคเหนือของจีนครับอย่างปักกิ่งอะไร ทางนู้นนะครับก็จะเป็นกินไส้
ครับ กินไส้
ครับผม
โอเคกินไส้พุทราบ๊ะจ่างไส้พุทรา
ครับผม
ต่อเลยครับ
ไส้หมูใช่ไหม
ไส้หมู
จูเย่าจง
จูเย่าจง
ครับ อันนี้ก็
ชอบ
ภาคใต้ของจีนก็ส่วนใหญ่ก็กิน
น่าจะมีไส้ปลาไส้กุ้งบ้างเนาะ
รอฝ้ายทำเนี่ย ซึ่งจงก็คือหมายถึงจงจือก็คือบ๊ะจ่างแต่ว่าเรียกสั้นๆครับจงครับ
ๆจง โอเคอีกสักไส้หนึ่ง
สักไส้หนึ่ง ถั่ว
ไส้ถั่ว
เต้าชาจง
ปกติพวกไส้พวกนี้นะที่ไทยนะมันก็มีถั่วแซมอยู่แล้ว
ครับผม แต่ก็เรียกรวมๆอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้มีถั่วล้วน ใช่ไหม
ก็รวมหลายอย่างด้วยเต้าชาอันนี้คือ บ๊ะจ่างไส้ถั่วครับ
อ๋อโอเค
แต่ก็อาจจะรวมอย่างอื่นด้วยไม่ใช่เพียงเดียวอย่างเดียวครับ
เอาไส้อีกสักไส้หนึ่งดีกว่าไหม
สักไส้หนึ่ง ไส้ไข่แดงดีกว่า อร่อย ต้านหวงจง
ตั้นหวงจง
ครับ ซึ่งต้านก็คือไข่หวางคือเหลือง ก็คือเหมือนว่าไข่เหลืองแต่ว่า
ไข่เหลือง
ในภาษาไทยก็เรียกไข่แดงครับผม
ไข่แดง <laughs> โอเค
แต่ว่าบางคนสับสนว่าอ้าวนี่หวางก็คือสีเหลืองนี่หว่า
อ๋อ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วก็คือไข่แดงเท่านั้นไข่แดงนั่นเองครับ
ไข่แดง โอเคครับ เรามา
ทับทวนรอบหนึ่ง
ทบทวนดีกว่าโอเคไปเลยครับ
คนแรกคือชื่อหยวนครับ
ชื่อหยวนคือ
ที่เป็นชื่อของคนที่
ชื่อคน ให้ทำให้เกิดตำนานประวัติของ
ประวัติศาสตร์ ฮะ ถือว่าคนยิ่งใหญ่ครับผมสำหรับ
บะจ่าง ครับ
ให้กำเนิดที่เราวันนี้ได้กินบะจ่าง
ถูกต้องขอบคุณมาก
ต่อมาคือวันไหว้บะจ่างครับ
<laughs> วันไหว้พระจ่าง
ตอนหวู่เจ๋
ต้นวูเจ
ก็คือวันนี้ครับ
ครับ
ที่สามก็ อันที่สามครับก็คือจงจื่อ
ตี้ซังเกอร์ จงจือ
ก็คือบ๊ะจ่าง
บะจ่าง
กินแล้วอร่อย
ต่อไปครับ
ต่อมาเกี่ยวกับเรือ
เรือมังกร
ไส้หลงเจา
ไส้หลงโจว
ก็คือแข่งเรือมังกรครับ
ครับต่อไปเป็นเรื่องไส้ละ
ไส้พุทรา
พุทรา
เสาจง
เจ้าจง
ฮะเสาจง
ครับ ต่อไป
ต่อมาไส้หมู
ไส้หมู
จูเย่าจง
จูเย่าจง
ครับจูคือหมูครับ
ครับ ฮะ
ต่อมาเต้าชาจง
โต้ชาจง
ไส้ถั่วครับ
ไส้ถั่ว
ต่อมา
สุดท้ายไส้ไข่แดง
ต้านหวงจง
ต้านหวนจง
ต้านหวง
ต้านหวง
จง
จง
อ่าฮะแต่
อ๋อ
หวงคือเหลืองนะครับ ไม่แดงนะ
<laughs> ต้องย้ำนะอ๋อโอเคโอเค
ครับผมกลัวเข้าใจผิดครับผม
โอเคครับปั๊บโอเคอาคารครับนี่เรามีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมและก็เพื่อนๆรายการของเรา
ว่าไง ครับผม เรื่องอะไร
SMS ครับ
แล้วไงอ่ะ
สามารถส่ง SMS ให้กับรายการเราได้ด้วย
ให้รายการเราหรือให้เรา
ถูกให้รายการเรา
ครับผม
ก็เพียงแค่คุณพิมพ์ว่า C I
C I
C cat นะครับแล้วก็ I ก็คือ Chinese in Trend
อือหือ
อ่ะฮะพิมพ์ C I เว้นวรรค
ครับ
คำติชม
ครับ
โดนโดนเจ๋งๆเลยนะครับคุณผู้ชม
อ่ะแล้วก็
โดนโดนเลยนะแล้วส่งมาที่487ตอง4
ครับผม 487
4444
อือหือ
นะ ส่งมาปั๊บนะครับคำติชมโดนใจ
เป็นไงฮะ
in trend หรือ
แล้วก็ไงต่อ
ชมก็ได้หรือยังไงก็ได้
ทุกวันนี้เขาก็ชมอยู่แล้ว
เรา ถ้าอยากเอาเราอยากให้รู้อีกว่าเขาชมมีคำว่าอะไรอยากอ่าน
อยากรู้ อือหือ
ใน SMS บ้าง
อยากมีกำลังใจ
ครับผมใช่พร้อมถ้าคนไหนส่งมาปั๊บ SMS โดนเราสองคนและทีมงานแจกเลยครับ
แล้วไงต่อแจกแล้ว
เสื้อครับนี่ดู
เอ้า
ก่อนกลางก่อนนี่ดู
แหม เอามาก็ไม่บอกไม่รู้เลยอะ
เป็นไงครับ
เสื้อของโลโก้ของเราครับผม
ดูนี
อือ่หือ
เป็นไงครับ
ถ้าคุณอยากได้เสื้อหรือว่าอยากจะให้กำลังใจของเราให้เรา
ครับส่ง SMS มาที่
ครับผม
พิมพ์ CI เว้นวรรคตามด้วยคำติชมโดน
ส่งไปที่
487 4444 มีอีก
487 4444
ถูกต้องครับและอนาคตนะครับอาจจะมีเสื้อรายการเราด้วยนะมาแจกกัน
ใช่ครับผม มีของเราภาษาจีน in trend แล้วก็รูปของเราครับผม
ถูกต้อง ใช่มีอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
อยากชมรายการเราย้อนหลังไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วหรือ
ครับ
Social Network แล้ว
แต่ถ้าสมมุติผมที่บ้านไม่มีเน็ตอะ
เรา ไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่ไงครับเรามีข้อเสนอพิเศษเลยครับ
เรื่อง
โอ้โหถามจริงนี่ไปไม่ถูกเลยเนี่ย
โอ้โห ไม่ถูกอ่ะ
<laughs> โอเคเรื่อง ซีดีครับ
อ๋
ถ้าคุณผู้ชม
อคือสามารถเอาซีดีให้คุณผู้ชมไปเปิดที่บ้าน
ครับผมสั่งวันนี้ก็คือส่ง SMS มาเบอร์เดียวกันเลยพิมพ์ CI เว้นวรรคขอซื้อ CD แล้วทางทีมงานจะกลับไปนะครับเพียงเซตละ
เท่าไหร่
499 บาทอะคัง
499 บาทกี่ตอนนะครับ
ถูกต้อง 20 ตอนเท่านั้น
โอ้โห 20 ตอน
เรียกว่าเป็นซีซั่นหนึ่งเลย
คุ้มนะ ครับผมครับ
1แผ่นมีไม่ใช่1แผ่นสิชุดหนึ่งดีกว่าเขาเรียกว่า box set
ชุดหนึ่งครับ เซตหนึ่งก็คือ20 ตอน
1เซต 20 ตอน
เพียงแต่499เท่านั้นเอง
ถูกต้องคุณเอาไปมอบให้เป็นของขวัญให้ลูกให้หลานก็ได้
ครับผม
หรือจะให้คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอา
ครับผม
เอาไว้ดูเป็นครอบครัวเลยวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆหรือตอนเย็นใส่ซีดีเราไปปั๊บ
อือหือ
โอ้โหเจอเราสองคนไม่ใช่
เจอเราสองคนเครียดเลย <laughs> อ๋อสนุกสนานกันครับผมมีความสุขนะครับ
สนุกสนานกันแล้วก็ได้รับความรู้ด้วยใช่ไหม
อ่าฮะ
เราย้ำอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ครับ
พิมพ์ SMS พิมพ์ CI
4ส่งมาที่487 4444ครับผม
ใครจะไป4แล้ว โอเคครับ487ตอง4เรียกสั้นๆดีกว่า
ครับ
โอเคครับ
อยากเรียกยาวๆ4444
โอเคครับแล้วก็ติดชมรายการแล้วได้อีกทาง Facebook นะครับ
หรือว่า YouTube ครับ
ถูกต้องครับ
พิมพ์คำว่าภาษาจีน in trend แล้วก็เจอเราสองคน
ถูกต้องครับโอเคครับอย่าลืมนะครับเราจะรีบส่งให้คุณเลยทันทีถ้าคำของคุณโดน SMS เรา
เสื้อ แล้วก็
ปั๊บปั๊บ
CD ของเราครับผม
ถูกต้องปั๊บ
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับ
ถูกต้องครับผม
สวัสดีครับ
再见
ภาษาจีน in trend ภาษาจีน in trend.